ตอบคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่าตามกฎหมายขายที่ดินสปก.ไปแล้วเนี่ยนะครับเอาคืนได้นะครับแล้วก็บอกว่าทางที่ดีเนี่ยน่าจะไปขอซื้อคืนผมขอตอบเป็น2คำถามคำถามแรก ที่บอกว่าตามกฎหมายเอาคืนได้กฎหมายอะไรครับนะครับ กฎหมายสปก.ระเบียบสปก.กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่า ห้ามซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนหรือให้เช่าหรือให้บุคคลอื่นเข้าครอบครอง นะครับ สิทธิ์ ตามสปก. 4-01 เป็นสิทธิ์อนุญาตครับ ผู้ได้รับอนุญาตมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ปฏิบัติตามระเบียบนะครับ การซื้อขายเท่ากับ อะไรครับเป็นการกระทำที่ผิดระเบียบผลของการผิดระเบียบสปก.สามารถสั่งให้สิ้นสิทธิ์ได้ เมื่อสั่งให้สิ้นสิทธิ์จะเอาคืนได้อย่างไรครับ มีสิทธิ์อะไรครับ ผู้ขายมีสิทธิ์อะไร คำถามที่2นะครับ ที่บอกว่า ขอซื้อคืนเขาก็ขายคืนให้อยู่แล้ว โดยปกติเนี่ยเขาขอซื้อคืนกันอยู่แล้วครับถ้าอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลเนี่ย แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ซื้ออาจจะเรียกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยโกงราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง ตามบริบทของพื้นที่นั้นๆนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีข้อพิพาทมีปัญหา